ฟริช นะขอเซียนนิดนึง ระเบิดอะไร โอ้ยวิ่งอีกแก เกลียดระเบิดมันมากอะ ปลาก็ปลาตกไอสัตว์แล้วยังมาปลา โอ้ ตายหาแล้วโว้ย ยิงก็ยิงไม่ได้ สัตว์ ยิงก็ยิงแต่กู กูเป็นพ่อมึงไงฮะเล็งอยู่นั่นแหละ แน่ มึงอย่าก้มอีกนะ ขยับไปยิงมันก่อน ยิงอะไรวะ มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเกลียด อ๋ออยู่นู่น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 ให้โอกาสกูยิงก่อนเลย บักก็บักอ่าบัก อีพวกตัวบัก กำจัดได้สิ้นซาก เอ๊ะหมดแล้วข้างบนมันมีอีกนี่ กูเห็นเมื่อกี้ โอ้อัดได้แค่หกนัดด้วยฮะ โอ้ห่วยเอ้ย ยิงเต็มไข่ แสด ตายแหล่มิตายแหล่ เอาปิงปองไปเล่นแล้วกัน ตู้ ไม่ตายด้วย ยังยังไม่เลิกเห่าหอน แสงแสงดูแสง เช็ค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 รอบเช็ครอบ เผื่อมันมีข้างหลังอีก นะไม่มีละ ยิงไม่เล็งแม่ง คานมาเรื่อยๆครับคานมาเรื่อยๆเฮ้ยมึงตกใจหมดเลยเนี่ยกูนึกแม่งแทงกูอีกแล้ว อือ เนี่ยได้ regroup แล้วครับ โอ้ยเหี้ยกูไม่เหมาะจริงว่ะพวก sniper เนี่ย โดนยิงโดนยิง พอใจไม่ซาย มานัดโวย เนี่ยคอย มึงตายหาว่างี้แหละ ใครก็ได้ครับช่วยกูหน่อยดิ เนี่ยมันยิงแต่ผมไอ้ มันไม่ใช่เกมทหารแล้ว สัตว์อัดหน้าแม่งรำคาญ โว้ยเอ้ย อาจจะกากไปบ้างนะ <laughs> แม่งคนละโทนเสียงเลย แต่ก่อนนี้เล่นไอ้นี่แต่ก่อนผมจะเล่นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เล่นแบบ easy
Gentlemen, we're looking for any sign of Al Bashir.
normal นี่ไม่ค่อย ไม่ค่อยแตะอะไรเล่นบ้างเล่น บ้าง
Find it, bag it. You guys, clear the basement. We'll sweep the rest of the building. Roger. Blackburn, come on.
ครับครับครับ เป็น
Montez, door.
ธนาคารนะฮะเป็นธนาคารดูก็รู้ว่าแบงค์นะ Metropolis Bank นะเป็นของ Metropolis โอ้โห เงิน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  ไป search the bank แบบเหมือนว่าค้นหาทั้งหมดนะโอ้แต่มึงไม่ต้องค้นหามั้งดูก็รู้ว่าเกิดเรื่อง โอ้ตู้เซฟนะ เฮ้ยอยากเข้าไปเก็บ โถเว้ย ระวังไฟฟ้าดูด <laughs> มันสู
Rappel down.
ง
Okay. Shaft looks about
ไม่ว่าจะ สู
sixty feet down.
งแค่ไหนก็ ไป
Slow and quiet.
ถึ ง
Lay out your rope, careful.
ไม่มีคำว่าสู
Mission impossible it is.
ง อ่ะเสือกทำให้กูด้วยนะ
Black, on point.
อ่อนพอย ไม่รู้แบ็คเบิร์นรอดมาได้ ไง
Keep tension on the line. Yep.
เย็บ
I hear something down there. Talking, maybe.
อื้อหือ โอ้ยเหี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 ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
Blackburn, prep a flashbang.
เป็นแฟลชแบ็ก เอ้าไม่ดึงสลงสลักเลยหรือไงวะ อื้อเตะเข้าหน้า หลบหลังเสาหลบหลังเสา ไหนบอกปืนมึงแรงไงสัตว์ โอ้ยิงกูจะเป็นจะตายเหี้ย ยิงมึงแม่งมึงแทบลูกกระสุนถั่ว อ๋ออย่างกับกระสุนถั่วไอ้สัตว์ ขอโหดสักวันหน่อย ตายแล้ว โปรเทคกูหน่อยก็ได้ กูมีตัวโดนลุมยิงเนี่ย เออ ไอสัตว์เห็นไหมบอกแล้วมันยิงแต่กู ตายสองครั้งแล้ว <laughs> อ่อนสัตว์อ่ะกูว่า ไอ้เหี้ยปรับได้ไหมเนี่ยให้เป็น easy โอ้ รู้สึกระหว่างเกมจะปรับไม่ได้นะ สัตว์เอ้ย กูเสือกช้าไงคือเวลาถ่ายแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ โอ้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 ซิกแซกซิกแซก โอ้ยโอ้ยวายวาย อยู่กับแม่งอยู่กับเพื่อนน่ะดีสุดละ อัดตูดแม่งไงเหี้ย ทนไม่ไหวนะช่วงนี้ รำคาญรำคาญแม่ง ยิงแบบไม่คิดอะไรเลยอะ
Think maybe Al-Bashir's in there? I don't know. Let's find out. Matkovic, open the gate.
ผมตายสองครั้งนะจำไว้นะจำไว้ <laughs> จำไว้นะสองครั้ง เย็ดแปะระเบิด คือ วิ่งมาดีกว่ากูกลัวโดน หาที่หลบ
Clear!
จริง
Clear!
ไฟไฟเดอะโฮนี่แปลว่าหาที่หลบนะไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าขว้างระเบิดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามันมีความหมายคล้ายคลึงกันเพราะว่าเหมือนว่าเป็นการบอกให้กับเพื่อนร่วมทีมทราบนะว่า
Smoke.
หาที่หลบแล้วเพราะมันมีระเบิดอะไรประมาณนี้ เก่งคอมอ่ะเนี่ย เล่นอะไรครับ
God damn, it's heavy. Yeah. I'm going in.
อ๋ออ๋อกูควรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กูไม่น่าไปเสือกเรื่องมึงเลย เฮ้ยนี่มันกระติบข้าว สงสัยมันต้องมีโจรอยู่แถวนี้แน่เลยเพราะมันต้องมากินข้าวแถวนี้ใช่ไหม
Clear.
ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
Holy shit. It's a gold mine.
สงสัยมันกินหมดแล้วมั้ง
It's an operations room. Looks like they tried to destroy it.
โก้ไม่
No, look, shit's still here. I want everything bagged and tagged. Uh-huh.
อ้าวไม่น่าเดิน
Oh, shit. We got maps of Paris, New York. I got a train timetable here. It says six oh two.
อ๋อหัวหัวระเบิดนะ
Come over here.
มันคือแบบหัวระเบิดอะแบบยิง กูกูต้องช่วยไหม อ่ะช่วย เดินผิดด้านไปเลย
It's radioactive. Is that a good idea? <clears throat> We don't got a choice.
นั่นไงหัวลบระเบิด
Holy shit. You know what that is? Russian. Portable nukes.
จะบนนึก
There's only one there.
มันเหลือแค่อันเดียว นี่
Wait, there's room for two more. Where the hell are the other two?
แปลว่ามันต้องมีอีกสองแต่มันต้อง ใส่อีกสองอัน
Hey, you need to see this!
อ๋อหมายความว่าถูกเอาไปแล้วครับสองอันนะฮะคือมันหมายความว่าว่าเราควรจะ โดนแน่ๆ
Oh, shit! That's Al-Bashir. Who's the other guy? I don't know. They're coming down. We need to secure the nuke and get the hell out of here. What about the intel? No, no, there's no time.
แล้วจะแล้วมันจะเอาไงกับ Intel
Let's get the nuke and move.
Now this whole building's gonna come down.
เหมือนว่าตึก กำลังจะถล่มอ่ะ
This is Misfit one three.
นี่มิสเตอร์ฟันฟรีด
Misfit, we have secured what appears to be a W M D. Break? There may be more than one. Misfit one three, you're breaking up. Are you reporting W M D? Say again, you're breaking up. Oh, that can't be good.
มันเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ นะฮะ จบไหม จบไหมครับ จบครับนะฮะโอ้โหโอ้โห แม่งกว่าจะมาถึง part นี้ได้นะก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะที่ติดตามมานะฮะก็ ต้อนรับในคลิปใหม่นะ Battlefield ต่อนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ BackWardCastGamer ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ